คอร์สเรียนแต่งหน้าโดยอาจารย์ปิงปอง เพราะดิฉันเชื่อว่าทุกคนสวยได้ค่ะ
พี่เขาสามารถจะแก้ไขข้อบกพร่องของแต่ละคนได้ ก็เลยอยากมาเรียน แล้วก็จะได้ที่เรียนในวันนี้ เพราะว่าอยากจะแก้ไขใบหน้าของตัวเองด้วยค่ะว่าบกพร่องตรงไหนบ้าง อาจารย์สอนเข้าใจง่ายค่ะ
อยากจะมีทักษะการแต่งหน้านะคะ ให้มัน ถูกต้องแล้วก็สามารถจะแต่งหน้าในชีวิตประจำวันได้อะค่ะ เหมือนถ้าแต่งไปงานเลี้ยงเบาๆอะค่ะ ก็น่าจะสามารถทำได้
ที่แต่งแล้วอะค่ะยังดูว่าไม่เท่าไหร่ ก็เอาความรู้มาใส่แล้วก็ได้ไปเพื่อ ให้เพื่อนเพื่อนได้ดูว่า สวยขึ้นอะไรเงี้ยเรียนแล้วดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ สวยขึ้นแล้วก็มีเทคนิคหลายเรื่องเลยจากกรีดไฮไลเดอร์ไม่เป็นก็กลายมาเป็นนะคะ
ปกติไม่ค่อยแต่งหน้าค่ะ ก็เลยไม่มีพื้นฐานเลย พอดีติดตามผลงานของพี่เขามาสักระยะแล้ว ก็เลยว่าลองดูแล้วกัน
แล้วก็บอกได้คำเดียวเลยว่าอาจารย์เป็น หนึ่งในแรงบันดาลใจให้หนูเปลี่ยนความคิดสำหรับวันนี้จริงๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ